ตอนที่เรามามากรีดครั้งแรกมันไม่มีเลยนะ
แต่ตอนที่เราทำครั้งแรกไม่มีเลยนะ
นี่ครับมือกรีดกรีดแล้วครับหลังจากเจ็ดวัน
อันนี้เรามาติดตามผลนะ มาติดตามผล
มีดกระตุกกระตุกเลยกัน
ไม่ไม่คมเลย
มันต้อง
ไม่คมเลยครับ
ไม่คม
นี่แหละมือเซียนภาคใต้
มีไอ้นั่นด้วยว่ะไอไอลิ้น
เซียนกรีดยางภาคใต้ด้วยเนี่ย
คุณเลยเอาโป้ฝุ่นมาตูงนะ
โปไหนล่ะ
นี่จากไม่เคย
พวกเราชาวเยสไอแคร์นะคะ ตอนนี้มาติดตามผลของสวนสวนสวนพี่แดงใช่ไหมคะที่เราได้มาทดลองในวันที่
จ้าจ้า
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ได้เป็นการมาทดสอบแล้วเป็นการพิสูจน์แล้วว่าจากที่เป็นต้นยางที่ตายนึ่งไม่เคยออกน้ำยางมาเลย
ที่ลูกไป ปิ้ง
แล้วตอนนี้เราได้มาพิสูจน์ว่ามันน้ำยางเริ่มไหลนะคะ พอกรีดปุ๊บน้ำยางไหลแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ที่ได้ครบเจ็ดวันแล้วเราได้มาพิสูจน์แล้วว่าน้ำยางได้ไหลตาม ที่เราตั้งใจไว้ให้มันให้ทำให้กับ หมาค่ะหมา <laughs> พอดีหมาห่วงเจ้าของ นี่ค่ะ อ่า เป็นพอใจไหมคะพี่ตรงนี้
พอใจค่ะมันออกจังสี่ก็พอใจอยู่เนี่ย
นะ จากที่ไม่เคยออกเลยใช่ไหมคะ
จ้า
แล้ว
แค่นี้ ผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนก็สามารถ ให้คำตอบกับ
ตอบโจทย์ได้แล้วเนาะว่าจากที่มันไม่เคยออกเลยนะพี่นะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนเดี๋ยวพี่ต้องบำรุงต่อไปอะนะคะ ค่ะ ไงเดี๋ยวไปติดตามผลต้นต่อไปนะคะ
อ่ะ
อ่าเพิ่มผลผลิตพี่แดงคะจ๊ะแล้วก็ฉีด จุลินทรีย์แล้วต่อไปเอาปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยฉีด ตอนนี้รับรองพี่แดงออกเยอะเหมือนเดิม อุ้ยวีเขาต้อง เออ อันนี้อันนี้ถ่ายไปเลยไม่ต้องพูด
โอ้โหปี๊ดเลย
โอ้
พี่แดง
พี่แดงครับมาดู
เห็นนะครับ
พี่แดงเชิญค่ะ
นี่นี่นี่
เอิ้นไว้อีหลายเอิ้นไว้
เบิ้ลไว้มาแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ดูพี่
อ่ะ รัดพูด
ตัวตัวนี้มันออกออก
นี่
เดี๋ยว
จาก
มาเลยพูดเลย
แคป
ตัวนี้จะออกเยอะ
อ่ะ
อัดแล้ว
รอรอรอ
กว่าตัวนั้นหน่อย
ถ่ายแล้ว
ป้ายเดี๋ยวนี้
นี่นะครับอีกกรณีต้นนะครับ
ค่ะนี่ค่ะอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นของต้นยางตายนึ่งเหมือนกันนะคะ
พี่แดงใกล้ๆนิด
ที่เรา
ดูน้ำยาง
ได้ทำไว้ตั้งแต่วันที่ สิบหก
เห็นนะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ววันนี้เป็นวันครบกำหนด เจ็ด วัน วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในสวนของคุณพี่แดงนะคะ ที่เราได้มา
พี่แดงหันหน้าทางนี้หน่อย
มาดูกันค่ะ ค่ะ พอใจไหมคะพี่ต้นนี้ต้นหนึ่ง
จ้า
ดู
ผลผลิตที่เราได้มาทดลองเอาไว้ นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปพี่ก็ทำการบำรุงได้เลยนะคะ อันนี้ ผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนนะคะ เป็นการพิสูจน์ให้กับชาวสวนของ
พี่แดงหันหน้าหน่อย
ของจังหวัดบึงกาฬเนาะ
จ้า
เราได้มาทดลองพื้นที่ที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มอบป้าย ของบริษัทเยสไอแคนให้กับเจ้าของสวนนะคะ ป้ายเร็วๆ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ ป้ายกำลังเดินทางมาค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งเอิ้นซื้อมา
เป้ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป้ายของเยสไอแคนนี่มอบให้กับเจ้าของสวนนะคะ ของพี่แดงที่เรามาพิสูจน์แล้วได้ประจักษ์กับหน้าทุกคนเลยว่าน้ำยางเราไหลขึ้นมาเราทำได้ผลผลิตของเราค่ะ เป็นที่ตอบโจทย์แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวติดตามผล ต้นต่อไปนะคะค่ะ
เริ่มครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราชาว Yes I Can นะคะ ในทีมงานของพี่ธนวัฒน์ยศขุนนะคะ ตอนนี้เราได้มาติดตามผลงานที่จังหวัดบึงกาฬของสวนคุณ
ที่ใหม่
พี่พี่ไหมใช่ไหมคะเชิญนี้
คุณน้าสมัยครับ
ของคุณน้าสมัยนะคะ จากที่เราได้ทดลองเอาไว้ในวันที่
ยังไม่ออก
อันนี้สิบ
อ่าสิบหก
สิบหกสิบห้านี่สิบห้าสิบห้า
สิบหกธันวา อ่าสิบห้าธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ
สิบห้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่
แล้วจากหน้ายางตายนึ่งแล้วเรามาได้อ่าดูผลงานในวันนี้วันที่ ยี่สิบสามธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ
ยี่สิบสาม
เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะว่าน้ำยางจะไหลหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคอยดูค่ะ
ครับนี่คือ
มือมีดครับ
หน้าหน้ายางที่เราทำไว้ นะครับมือมีดครับ
นี่ครับ
สั่งตรงมาจาก ปากใต้เราเลยครับ
อืม
หูลาดำ
ห่วย
อืม
อันเรียนเข้าตาเลยนะครับ
อืม
นี่ไหลไหมคุณพี่ไหมไหลไหมคะไหลแล้ว
โอ้นะครับ
จากที่มันไม่เคยไหลเลยนะ
บ่บ่เคย
นี่ครับจาก
อ่า
ไหล
จากจากที่ไม่เคยไหลนะครับ
นี่เห็นไหมไหลตามมีดเลยนะคะ
อ่า
หักดูต้นนะคะดูต้นที่ ต้นต้นแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าน้ำยางจะไหลได้นะคะ
สภาพสวน
จากที่เรามาทำ
ไหลไหมโอ้เต็มหน้า
เต็มหน้าเลยดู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 หลักฐานครับ
<laughs> ค่ะ
ดูดูดู
นี่กระกระเด็นใส่หน้าเลยครับ
เยี่ยมครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับเชิญ
น้ำยางมันอยากออกมากเลย
นี่ครับ
คุณคุณนัทสมัยพอใจไหมคะกับผลงาน
พอใจจ้ะ
เป็นยังไง
จากที่ไม่เคยไหลมา
พอใจจ้ะ
คักวะคักวะ
เป็นปีเนาะ
หักอยู่จ้ะ
อ่า
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามต้นต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคอยดูติดตามไปค่ะ
ครับ มามามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งได้ไหม
อืมอ่อนดีเลยเว้ย
โอ้ยพี่มันไหลจากมันไม่ไหลเนาะยางมันหมดโอ้แล้วมันไหลอย่าง
ครับเรา
เนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วงที่จะพักมาฉีดไว้เลย
มาดูต้นนี้กันครับ มาดูดูต้นนี้ครับ
บำรุงปุ๋ยแล้วก็ทาหน้ายางไว้ก่อนแล้วก็ฉีดจุลินทรีย์
นี่หน้า
อ่าค่ะ
หน้าที่เราทำไว้
เดี๋ยวต่อไปพอพี่มาเปิดนะโอ้โห
มุ้ยปุ๋ยอีกวะ
ครบเลย
ทำไมครับปุ๋ยมาใส่เนี่ย
เอาโป๊ะโป๊ะโป๊ะรอง
เอาเอาสลาม เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้เหมือนกันตายนึ่งเพราะสวนนี้เราทำไว้เยอะมากเลย
ครับ นี่ครับเราเคยถ่ายจากวิดีโอ
เพราะ
อันก่อนที่ก่อนมาทำนะครับเราจะถ่ายกิ่งนี้ไว้ด้วยเป็นเพื่อเป็นสัญลักษณ์คือต้นนี้จริงๆนะครับ
เพราะเพราะต้นนี้ไม่ทั้งสวนนี้เป็นยอมรับว่าสวนที่เรายังคิดเลยว่าจะไหลหรือเปล่าเป็น
เราจะออก
อ๋อต้นต้นนี้คือเป็นเป็นต้นต้น
สวนที่หนักมาก
ไม่ของพี่เขาเขาพักเกินเจ็ดวันด้วยแหละมันมันพอดีอ่ะพัก
ต้นที่หกครับแถว ฝั่ง ฝั่งซ้ายมือทางเข้าครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์เก่งครับ
มันได้เลย ในน้ำ
ทีมงาน วาย ไอ ซี โดยการภายใต้การนำของ
เดี๋ยวทาก่อนผม เราค่อยทา
พี่ธนวัฒน์ยศขุนนะครับวันนี้เรามา จะมาเก็บผล
อืม
เพิ่มผลิตแล้วก็
เพราะว่าไม่
หน้ายางไตเนื่องของ
อ๋อปุ๋ยให้
คุณน้าสมัยนะครับ นี่ต้นต้นนี้เป็นต้นที่เราทำเพิ่มผลผลิตไปนะครับ
พี่ให้เรื่อยๆเลย
เห็นว่า
สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับ
ยี่สิบวิ
เป็นล้นแล้วครับ
ตลอดแล้วฉีดลงฉีดเลยตามโคนต้นครับ
เป็นห้าได้ก็เป็นไม่นะ
ตามโคนตามอะไร
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่
มีตอนไหนอ่ะ
เพิ่มผลผลิตไว้นะครับ
นี้สาม
แต่ก่อนที่จะออก
ก็นั่นแหละ
มีดหนึ่งแค่เหรียญสิบนะครับ
ก็ก็ก็ก่อนได้เกินได้ถ้ามันทา
ขึ้นมา
หน้าแล้วฉีดแต่ต้อง
ล้นถ้วยครับเกือบจะล้นถ้วยแล้วครับ แต่วันนี้น้ำยางไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับลมแรงมาก
พี่ก็ต้องเอา พี วี ซี นะ
ก็เนี่ยครับ
มาฉีดพ่น
ต้นที่เพิ่มผลผลิตของเรา
แต่สวยๆ เพื่อป้องกันเชื้อราเหรอ
เอออย่าให้เชื้อรามันเข้าต้น
ป้องกันเชื้อราก่อนเลยใช่ไหม
เพราะบางทีเราพักบางทีเราพักไว้กี่เดือน
ไอตัวเพิ่มผลิตเราทำตอนไหนก็ทำได้
นี่ครับเราพามาพบคุณน้าสมัยนะครับนี่นะครับเจ้าของสวน
อ่ะเดี๋ยวเราไปลองต้นไตนึ่งอันนี้คือ
หลังจากการ ใช้เพิ่มผลผลิตแล้ว
เพิ่มผลผลิตเนาะ
มือนั้นเพิ่มผลผลผลิตอีกคน
อืม ออก
ได้เยอะเนาะ
จ้ะได้เยอะ
ออกออกไลน์บ่ได้ไหม
ออกหลายอยู่จ้ะ
ออกไลน์บ่ครับ
โอเคเนาะพอใจเนาะ
มา <laughs>
<laughs> จากที่มันไอ้นี่อยู่นะไหล
เอาลองลองต้นตายนึ่งดูดิ
อันนี้
เยอะขึ้น
อันนี้ที่เราเฮ็ดเพิ่มผลผลผลิตได้บ่เนี่ย
จ้ะ
อันนี้ จักเศร้านี่จักจักมีดเนี่ย
จักจักมีดตรงนั้นสามมีดสี่มีดแล้วว่ะ
สะ
โอ้ใช้ได้
สี่มีดครับ
เนาะเนาะ
อืม
จาก
มือ
ลอง
นั้น
สี่มีดเกือบเต็มถ้วยครับ
มือได้เฮาเฮ็ด
จากตอนนั้นมันจะนิดเดียวมากอะเนาะ
อืมจาก
จ้ะ
จากตอนนั้น
ไม่คิดว่า
มือมือเฮามาเฮ็ดมือแรก
มีแค่เหรียญสิบครับ อืม
มันบ่มีเสีย
แล้วเราเราจะไปดูต้นต้นที่
ตายนึ่ง
หน้ายางตายนึ่งนะครับ
นะไปเลย
อ่าให้ให้มือมีดเรากรีดให้ดูเลยครับ
ไปแล้วลูกมาเลยมา
ตายนึ่งเหรอตอนนี้
นี่ไงนะ
ต้นนี้ครับเราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วครับต้นนี้ที่เอาไม้พาดไว้
มาเลยลูกมานี่มา
หน้าไหนวะ
อืมนี่ นี่หน้ายางที่เราทำไว้อยู่ฝั่งนี้นะครับ
นี้เหรอ
เออต้นต้น
นี่เป็น
อ๋อหน้านี้เนี่ย
อ่า พี่น้องชาวเยดได้แคร์นะคะแล้วก็สวนพี่น้องสวนยางที่จังหวัดบึงกาฬนะคะวันนี้เราได้มาดูผลที่เราได้ทดลองเอาไว้ในวันที่
เล็ง
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
สิบห้าไม่ใช่เหรอ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะแล้ว
สิบห้าวันที่สิบห้า
แล้ววันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะได้มา มันครบกำหนดเจ็ดวันพอดีนะคะในสวนของ แม่แม่เท่า
คุณแม่สนองค่ะแม่
คนในสวนของแม่สนองนะคะ
ครับเป็นเป็นแม่ยายของ
เป็นแม่ยายของพี่อำนาจนะคะ
พี่พิมนาถนะครับ
วันนี้เราได้มาพิสูจน์กันว่าที่เราได้ทดลองอ่าหน้ายางตายนึ่งเอาไว้นะคะว่าน้ำยางจะไหลหรือเปล่านะคะจากผลผลิตของเยสไอแคนนะคะเดี๋ยวเรา
เรามาดู
ครับ
มาดูกันเลยนะคะ
มือมีดมือมีด
มือมีดค่ะมือมีดเร็ว
อ่าเบิ่ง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 วิธีกรีดเขาย้ำย้ำกรีดออกทำไมอ่ะ
ปีมากเนี่ย
ไม่โทษค่ะ
เบิ้งเลยค่ะแม่เฒ่า
โอ้ยดำปีเลย
มันไม่ค่อย อืม กรีดลึกๆลงไปนิดนึง
อันนี้
ค่อยกรีดยางอยู่วันนี้
อันนี้ จ้าง
จ้ะ
จ้างจ้างผู้
โอ้เด็ก
อืม
ผู้กรีดมาจากทางใต้นะคะนี่มาให้ทดลองการกรีด
โอ้
เราติดเอาเอามือมีดมาด้วยค่ะ
จะไม่เคยมีน้ำยางนะครับ
โอ้น้ำยางไหลเลย
จากไม่เคยมีน้ำยางเลยนะคะแม่เฒ่าเห็นไหมคะค่ะจาก
จ้า เอาหน้าใหม่ติโอ้ยอันนั้นยายก็ขีดหน้าเก่ามันหั้นแหล้ว
อ๋ออันนี้มันต้องกรีดลึกลงไปนะคะจากที่หนูทำเอาไว้นะคะ
จ้า
เนี่ยค่ะจากที่เรา
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอกลูกเลิกให้ฮอดแสนคนได้คนเขาขีด
อ่าแม่เฒ่ามาดูใกล้ๆนะคะนี่เห็นป่ะจากที่หนูทำไปวันนั้นทดลองไปจาก
เชิญแม่เชิญใกล้ๆหน่อย
จ้า
น้ำยางไม่เคยไหลเลย
รัดขยับใกล้
แล้วว่าวันนี้นี่น้ำยางน้ำยางไหลตามมีดเลยนะคะเห็นไหมคะน้ำยางไหลตามมีด
ๆรัดขยับไปใกล้ๆหน่อย
ดูสภาพต้นไม่ค่อยเออ
พอใจไหมคะแม่เฒ่าวันนี้
เชิญใกล้ๆหน่อยค่ะ
เข้าใจ
นะคะเดี๋ยวแม่เฒ่ามามามาเชิญมาข้างในนะคะเข้ากล้องหน่อย
ว่าพอใจ
นะ นะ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 
ยายมือ
อ่ะ
เดี๋ยวหนูเอาไปลงความให้นี่นี่พอใจไหมคะแม่เฒ่านะเดี๋ยว
จริงค่ะ จ้า
นี่เป็นผลผลิตของชาวเยเดแคร์นะคะที่ได้มาทดสอบแล้วเป็นที่ประจักษ์ต่อทุกๆคนเลยนะคะที่ว่าเราเห็นผลเลยนะคะ
ครับผลิตภัณฑ์เยสไอแคนก็สามารถตอบโจทย์ของชาวสวนยางได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะโอเค
มิสเตอร์ Keng confirm ครับ
เดี๋ยวติดตามผลต้นต่อไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ เขาคุยกับใครเก่ง
เยี่ยไหมมาอยู่โทรหายายไหมกำลังขอเบอร์โทร
อ่ารัด
อ๋อเนี่ยเหรอใช่เหรอ
รัดอ่ะ
ใช่เหรอ
อ้าวเตรียมพูด
กำลังขอเบอร์โทรอยู่
อ่ะเชิญพระนอมด้วย
อ่ะเอายัง
อ่ะ
นี่เป็นอีกเคสหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสอง
เอาเลย
สวัสดีค่ะ
ถ่ายป่ะ
นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ในสวนของในสวนของพี่นอมนะคะ ที่เรามาติดตามผลกันนะคะ
มองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเราจะดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราได้ทดลองเอาไว้ค่ะเชิญมือมีดมากรีดนิดนึงค่ะ
มือมีด
มือสังหาร
มือมีด
มองไม่
สูงว่าสั่นมือมีดก็ได้เฮ็ดไว้กัน
มองไม่ค่อยเห็น
เอาตัวส่วนสูงตัวเอง
อืมจะได้ยิงยี่อ่ะคนละข่อยนะ ต้นนี้คือมีจัด
ลูกชายเบิร์ดซีดเป็นไง
อันนี้ออกบอก
ลูกชายต้องเอา เอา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 เก้าอี้
ดีไหม เอามันคือออกข้างข้าง
เอียง
ออกข้างเอียงเนี่ยอ้อม
มีเอียง
มีดมันเอียง
อืม
เอาไหมเจาะลึกหน่อย
จะคลอง เอียงข้างไปแล้วนะ
เอียงข้างหน้าข้าง
แล้วเราล้างมีดพุ่นเนาะอืม
ก็ เจาะลึกหน่อยได้ไหมตรงนี้
ไม่เป็นไร
แล้ว
โอเค นี่นะคะ
ให้เห็นน้ำยางเนี่ย
ตอนนี้จากต้นยางที่
อ่ะ
ไม่เคยออก
ไม่เคยออกเลย แต่ตอนนี้เรากรีดเนี่ยค่ะ น้ำยางก็ไหลออกมาตามมีดนะคะ
รับรองเฟซเลยพี่บำรุงให้ดี
เจ้าของบอกว่าพอใจค่ะ พอใจในผลิตภัณฑ์ของ Yes I Can
จับมันแง่งๆเลย
ทั้งสองต้นเลยนะคะ พอใจเป็นที่น่าพอใจทุกต้นเลยค่ะ
เห็นจะเกิน สอง
ยัง
เดี๋ยววันหน้า
ต้น
ไงแล้ว
จะไปดู
ป้า
เดี๋ยว
ต้นกาแฟเลยบอกให้ฉีดต้นกาแฟด้วย
ป้านอมคู่น่ะ ให้ป้านอม
ป้านอม
เบิ่งแล้วบอกต้น
ป้านอม
นะคะเชิญ
กาแฟ
ขยับหน่อย
ป้านอมหน่อยค่ะเดี๋ยววันนี้เราบอกว่าป้าเจ้าของนี่นะคะ
เห็นว่าต้นน้อยๆเนาะ
คือพี่นอมนะคะ พอใจในสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของ Yes I Can นะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะสองต้นแล้วทดลองในสวนของพี่นอมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตาม
น้ำบอกจริงๆ
มีดมัน
สวนต่อไปอีกนะ
ข้าว
มีดมัน
คะ สวัสดีค่ะ
สาม
มีดท้องมัน
โอ้
สวัสดีค่ะ เราชาว Yes I Can นะคะ ตอนนี้เราได้มาลงพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬเป็นสวนของคุณพี่อะไรนะคะ
สิทธิชัยครับ
สิทธิชัยค่ะ ตอนนี้เราได้มาติดตามผลที่เราได้ทดลองไปในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นั่งนั่งนั่ง
นะคะ
กล้องมันบอก
จากต้นยางที่ตายนึ่งที่ไม่เคยออกน้ำยางมาเลย ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเรา
เนี่ยเรา
เลยถ่ายรูป
ถ่ายช่องช็อตดูลงในเฟซหน่อย
ได้ทดลองไปแล้ว แล้วตอนนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่เอาไปทำ โอ้หมดตัวนี้
ว่าน้ำยางจะออกตามที่เราได้
ไม่ออกหมด
ทดลองไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อืมมี
มือมีด มือมีดเร็วๆ
เอาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บอย่าพึ่งนะ
ลิ้นในในนั้นแหละ
ไม่
โอ้โหครับไหลตามมีดเลยครับ
เดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็น
มองไม่เห็นมันโดนแดด
มันโดนแดด
เขียนเลย
ทางนู้นเสีย
แล้วก็ตามนี้แหละ
มึงนั่นออกวะ
หมด
ตรงนี้จากต้นที่ไม่เคยออกมาพี่เนาะวันนั้นเนาะที่ไม่ออกเลย นี่
แม่ลิ้นลิ้นลิ้น
ลิ้นลิ้นลิ้น
อ๋อมันจะเท่ทำไมก็ดี
จะไปเทของเขาทำไม
ทำไมไม่ใส่ลิ้นก่อนวะ
เฮ้ย
โอ้ยน้ำยางโดนหน้า
ฝุ่นเต็มหน้า
โอ้ไหลโจกเลย
อ่ะ อ่ะ
ออกกำลังวัน
เออโดนมือตัวเอง
อ่ะพี่เชิญใกล้ๆอ่ะรัด
อ่ะนะ นะคะพี่พี่สิทธิ์เชิญเลยค่ะ ดีนะตอน
พี่สิทธิชัย
สิทธิชัยอ่ะเชิญ
เออพี่สิทธิชัยเชิญเลยค่ะ
จากไม่มีน้ำยาง
ใกล้ๆเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นไงพี่ตอนนี้โอเค
จากไม่มีน้ำยางเนี่ยพี่
โอ้
ไหม
ซ้ำอีกทีเลย
โอเคครับ
เป็นหน้าที่พอใจไหมคะ ค่ะนี่จาก
ไลฟ์จนเลย
จากผลิตภัณฑ์ของ
ต้องเอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยลม
ค่ะนี่ตอนนี้
เดี๋ยวพี่ซ้ำประมาณนี้
ที่เราได้ทดลองไว้นะคะจากผลิตภัณฑ์ของ
จับปูจับปูด้วย
Yes I Can นะคะ
จอไกลๆ
มีป้ายหน่อย
ป้ายป้าย
ครับผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนสามารถตอบโจทย์ชาวสวนยางของ
ค่ะ ตอบโจทย์ชาวสวนยางของจังหวัด
ชาวสวนยางบึงกาฬได้แล้วนะครับ
บึงกาฬได้เลยค่ะนี่ค่ะพี่เลยนะคะโอเคนะตอนนี้พอใจนะคะจากที่ไม่เคยออกน้ำยางมาเลยแล้วได้มาทดลองแล้วพิสูจน์แล้วว่าน้ำยางไหลออกตามมีดเลยนะคะดูนะคะนะ
ขาวจ้วเลยนะนะ
confirm จากเจ้าของสวนยาง
คะ
เนี่ย
นะครับ
ค่ะเจ้าของอันนี้เป็นเจ้าของ
แต่คือว่า
หัน
สวนยางเองนะ
เพิ่ม
จ้าค่ะ
คะ
ผลผลิตคือเราทา
นี่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวติดตามต้นต่อไปนะคะ
ซ้ำซ้ำจนว่ามันออกต่อเนื่องเลย
เดี๋ยวค่ะ
ยัง
อ่ะ
ครับ
อืม
ถึงต้นนี้ก็เป็นต้นที่สองนะครับของ
อ่ะ
พี่สิทธิชัยนะครับ
เหมือนตัวผลิตรัด
เราจะมา
ตัวรัดแล้ว
นี่แหละคือเราเรามาตามผลนะครับจากที่วันที่สิบหก ธันวา
สองห้า
อาทิตย์ที่แล้วนะครับเรามาทำการทดลองไว้นะครับ เราจะมาดูว่าต้นนี้จะได้ผลเหมือนต้นต้นแรกหรือเปล่านะครับเชิญ มือมีดครับ มือสังหารครับมือสังหาร
โอ้ยาวเลยนะ
ยาว
ครับจะเห็นว่า
ไม่ออกเลยนะครับ
<laughs> นี่ครับน้ำยางออกตามมีดเลยนะไหลออกมาเลยนะ
ผมน้ำยาง ไหลเป็นเลือดเลยครับ โปเตียกอีก
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมา
ต้นนี้วันนั้นก็ไม่ออกใช่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ไอ้ที่ทำมานี่คือน้ำยางไม่ไหลเลย
นี่ครับต้นนี้ก่อน
คือครั้งแรกเรา
ก่อน
กรีด
ไม่
ก่อนทำ
ให้ลึก
ยังไม่ถึง
นะครับ
ให้ลึกกว่าเดิมนิดนึงต่อไปเราก็กรีดได้ปกติแล้ว
จะจะไม่มีน้ำยางไหลออกมาเลยนะครับใช่ไหมครับพี่
อ่ะ ใกล้ๆหน่อย
ตอนนี้เป็นไงครับ
ขยับมาใกล้ๆกันต้นหน่อยมองไม่
เห็นเห็น
หน้าแห้ง
ค่อยเห็นอ่า
แบบนี้แล้ว ดีใจไหมครับ
หน้าแห้ง
ดีใจครับดีใจ
จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราหรือเปล่าครับ ใช้หรือเปล่าครับ
<laughs>
อันนี้ต้องถามลูกพี่นะ
ใช่ใช่
ไม่มันดีดี
เอาพอใจไหม
พอใจไหมคะนี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ร้องมา
นี่เจ้าของบริษัทเห็นนะยิ้มเลยนี่ออกมา
อ้าวมอบมอบเย็ดไอแคนหน่อย
อ่าค่ะอ่าอ่าให้
อ่า
อ่า
ป้ายค่ะพี่
พอไปพอไปเปิดที่บริษัทแล้วพอพอออกปั๊บ
นี่ ผมในนามตัวแทนเยสไอแคนบึงกาฬนะครับขอมอบป้ายเยสไอแคนให้กับพี่สิทธิชัยนะครับ
เจ้าของสวน
อ่ามองกล้อง
เจ้าของสวน
เลยนะคะ
หน่อย
ยางพารา
มองกล้องหน่อยค่ะพี่
หัน
ต่อไปจะเป็น
สิทธิ์ชัย
อะไรนะเจ้าของคลังบึงกาฬครับ
ตัวแทนจำหน่าย
<laughs> อ้าว
ขอบคุณมากครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ